สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันในหัวข้อ 1.6 เรื่องการเรียงสับเปลี่ยนและการจัดหมู่ที่มีของซ้ำค่ะ ค่ะ จากโจทย์นะคะ บอกว่าต้องการสลับตัวอักษรในคำว่า engineer จะสลับได้กี่วิธี ถ้าพยัญชนะอยู่แยกกันหมด โดยอันดับแรกนะคะ เราต้องดูก่อนเลยว่าคำว่า engineer เนี่ย มีตัวอักษรทั้งหมดกี่ตัว ก็คือว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 คำว่า engineer นะคะ มีทั้งหมด 8 ตัว เขียนไว้ก่อนเลยว่า engineer มีตัวอักษรทั้งหมด 8 ตัว ต่อมาเราก็ดูว่ามันจะมีพยัญชนะกี่ตัว แล้วก็สระกี่ตัว เพราะว่าเขาให้เงื่อนไขมาว่าพยัญชนะต้องอยู่แยกกันหมด มีพยัญชนะ ก็คือตัว N G N R แสดงว่ามีพยัญชนะ 4 ตัว คือ N N อะมีทั้งหมดกี่ตัว N มี 1 มี 2 แสดงว่า N 2 ตัว ต่อไปตัว G G มี 1 ตัว และตัว R โดยตัว R มี 1 ตัว ต่อไปเราก็ดูว่ามีสระกี่ตัว ซึ่งตัวอักษรทั้งหมดอะค่ะ มันมี 8 ตัว แล้วก็มีพยัญชนะไปแล้ว 4 ตัว แสดงว่าเหลือสระ 4 ตัว คือเหลือตัวอะไรบ้าง คือตัว E ตัว E E มีกี่ตัว E มี 1 2 3 E มี 3 ตัว และเหลืออีกหนึ่งตัวคือตัว I 1 ตัว แล้วก็ที่เราต้องเขียนว่ามีกี่ตัวเนี่ย เพราะว่ามันจะเป็นของซ้ำ ซึ่งเราจะต้องใช้ในการคำนวณหาวิธี ต่อไปก็เราวางสระก่อนนะ เพราะว่าเขาให้พยัญชนะอยู่แยกกันหมด วางสระก่อน อันนี้สระตัวที่ 1 สระตัวที่สอง สระตัวที่สาม สระตัวที่สี่ สระครบแล้ว ทีเนี้ยเราก็ต้องแยกพยัญชนะใช่ไหม โดยพยัญชนะต้องไม่อยู่ติดกัน แสดงว่าเราสามารถวางพยัญชนะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมว่าเราจะวางไว้ตรงนี้ ตรงนี้ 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 ก็แสดงพยัญชนะก็จะอยู่แยกกันหมด เพราะว่าจะมีสระคั่นกลางอยู่ แสดงว่าเราสามารถวางพยัญชนะได้ห้าตำแหน่ง เขียนไว้ก่อน จะวางพยัญชนะได้ห้าตำแหน่ง แล้วต่อมาเราก็เรียงสับเปลี่ยนสระ ได้ สระเรามีสี่ตัวใช่ไหม เราก็เอามาเรียงสับเปลี่ยนกันเลย จะได้เป็นสี่แฟก แล้วทีเนี้ยสระมันจะมีตัวซ้ำอยู่สามตัวก็คือตัว e แล้วก็เอามาเป็นตัวส่วน แล้วก็ได้เป็นสามแฟก จะได้เท่ากับสี่ ต่อไปก็แทรกพยัญชนะ คือเรามีห้าที่ใช่ไหม เราก็เลือกมาหนึ่ง จะได้เท่ากับห้าแฟกส่วนสี่แฟก แล้วก็หนึ่งแฟก ที่สี่แฟกเนี่ย อันเนี้ยก็มาจากการที่เป็นห้าเลือกหนึ่งใช่ไหม ก็คือห้าลบหนึ่งได้เป็นสี่แฟก แล้วก็หนึ่งแฟกตัวนี้ก็คือมาจากหนึ่งเลย แล้วก็ได้เป็นเท่ากับห้าตรงนี้ เพราะว่ามันห้าแฟกอะ มันก็คือห้าคูณสี่คูณสามไปเรื่อยๆ จนถึงหนึ่ง เอ้ย จนถึงหนึ่งใช่ไหม แล้วก็สี่แฟกมันก็คือสี่คูณสามคูณสองคูณไปเรื่อยๆ จนถึงหนึ่งอะ ทีเนี้ยมันก็แสดงว่าด้านหลังเนี่ยตัดกันได้ มันก็แสดงว่าเหลือห้า ต่อไปก็จะเป็นการเรียงสับเปลี่ยน สับเปลี่ยนอะไรอีก สระสับเปลี่ยนไปแล้วก็แสดงว่าเหลือพยัญชนะ เรียงสับเปลี่ยนพยัญชนะได้ พยัญชนะมีทั้งหมด 4 ตัว แสดงว่าเราสามารถเรียงสับเปลี่ยนได้เป็น 4 แฟก แล้วก็สังเกตดูว่าพยัญชนะจะมีตัวซ้ำอยู่ 2 ตัว ก็คือตัว n 2 ตัว แล้วก็ตัวซ้ำเนี่ยมันเป็นตัวหาร ก็ได้เท่ากับ 4 แฟกอะ 4 แฟกมันก็คือ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 ใช่ไหม แล้วก็ 2 แฟกอะก็คือ 2 คูณ 1 แสดงว่าเหลือ 4 คูณ 3 4 คูณ 3 ได้ 12 ทีนี้เราก็จะได้วิธีในการสลับทั้งหมด กี่วิธี จะได้วิธีสลับทั้งหมด ก็คือเอาการเรียงสับเปลี่ยนสระ ตัวที่แทรกพยัญชนะ แล้วก็เรียงสับเปลี่ยนพยัญชนะเนี่ยทั้งหมดมาคูณกันจะได้เป็น 4 คูณ 5 คูณ 12 จะได้เท่ากับเท่าไหร่ 4 คูณ 5 ได้ 20 20 คูณ 12 ได้ 240 แสดงว่าข้อนี้เราสามารถสลับตัวอักษรได้ทั้งหมด 240 วิธี โดยที่ให้พยัญชนะอยู่แยกกันทั้งหมด สำหรับข้อนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเรื่องการเรียงสับเปลี่ยนและการจัดหมู่ที่มีของซ้ำ ก็ง่ายใช่ไหมล่ะคะข้อนี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ